สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องออกมาหาเก็บเห็ดนะครับ
เก็บเห็ดสับดอกกระเจียว
เก็บเห็ดสับดอกกระเจียว นี่ขึ้นโคก ตอนนี้กำลังพากัน เริ่มเข้าป่า ไปพี่น้อง เอ้ยพ่อแล้วเหรอย่างเข้ามากับพ่อแล้วบ่
โอ้พอแล้วพอแล้วหัวตะยางมาบ้านนี่พ่อ ไอ้แบตเตอรี่อยู่
เดี๋ยวไปตองออกเอาพายเอา
คุณน่ะ
อืมเห็ดยังนี่
เห็ดก็เห็ดก็
เห็ดก่อ
มันกินได้บ่
หัวไปข้างหน้าเถอะ
อ๋อกินได้แล้วเนาะ
กินได้
ไปไป
ถ่ายเอาถ่ายคลิปอยู่
มันเป็นเห็ดป่าเบี้ยดิ
เก็บเก็บเก็บ
เก็บเอาไว้
ตอนเก็บให้เขาทาย
มาเอาสิเก็บเห็ด มาเด้อเห็ดดอกสวยๆหมานหมาน
หัวตะยางมาให้ได้พ่อนาทีอยู่
แรกแรกหมานนะจ๊ะ
ซึ่งเข้ามา ก็มานแล้วเด้อ
เดินเข้าป่ามาก็เจอ
โอ้โห
เอ้ยมาดอกกระเจียวดอกกระเจียว
เจียวหาต้นมันแห้งๆสิเด้อ
ดอกกระเจียว
นี่ฮะ
ล่ำเห็นต้นแห้งๆสิเบิ้งมองเงามันเด้อ
ใช่เอา
นี่นี่เจอแล้วดอกกระเจียวนี่
นู่นนู่นเขาเจอแล้วนู่นน่ะ
ซับ
นี่นี่ต้นใบแบบนี้นี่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 แล้วก็เขี่ยตามไอ้ต้นมันน่ะนี่ไอ้ห้อยคนสับเรา
ฮะ แล้วนี่ซับดอกกระเจียว
เออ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 โอเค
นี่เด้อพี่น้องเคยเห็นบ่
จ้า
นี่ดอกกระเจียวอุญุอยู่นี่ ชึบ ชึบ ฮ่า
มัวเปิดมัว
ได้หนึ่งดอก
เขี่ยตามต้นมันนะเห็นต้นใบแห้งๆน่ะ
มีดไปใส่อันนึง
ไม่ได้ลง อ่า ไปเริ่มเลยพี่น้อง หาเก็บเห็ดแล้วก็สับดอกกระเจียว
เดี๋ยวเรียกดม หาเก็บเห็ดไป
นี่เจออีกแล
มาเห็ดแล้วนะคะ
้ วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
เห็ดสวยๆ
โอ้ เห็ดอันเดียวกันบ่
มาถ่ายเห็ดด้วยนี่
นี่
เห็ดมาถ่ายเห็ด
โอ้ย เอา
ดอกสวยๆ
มุดมาดูเห็ดมาดูเห็ด
นี่ทางนี้ก็เจออีกแล้ว
เห็ดเห็ดเห็ด มาดูเห็ดสิ
อันนี้เห็ดอีหยัง
เห็ดผึ่ง
เห็ดผึ่ง
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบ่อืด
เห็ดผึ่งหน่อย
ไปไปไป ไปอีก
นี่บรรยากาศ อ้าวเจอแล้วครับพี่น้อง เจอแล้วระวัง เอาตะกร้ามาเอาตะกร้ามา เจอเห็ดเจอเห็ด เจอดอกบ่ใหญ่
เฮ็ดเฮ็ดตะไคร้โอ้โหเฮ็ด
เฮ็ด
เด็กบ่ใหญ่เด็กบ่ใหญ่
เฮ็ดขอ
มันสิ
แต่นอกต่างแค่
ถือขวดน้ำบ่แตก
ดูดู
อ้วน
เฮ็ดเนาะ
ดอกเดียวบ่ ที่พ่อเห็ดเพิงครับพ่อเห็ดเพิง เจอเห็ดพึ่ง
เอ้ยที่หาเห็ดให้หาก็ล่าไปวัดดอกกระเจียวงามเห็ดเผิง
ป้าด คือดอกงามแต่ว่า
มันน่าสิมีหมู่
คือมีดอกเดียว
ปีนี้ออกตั้งหัวปีแล้วโดนเนาะ
เอาแม่
เก็บเห็ดผึ้งสวยๆค่ะ สวยมากๆเลย
เยอะเยอะเยอะ
เยอะเยอะๆเดี๋ยวจะมีเพื่อนมีพวกมัน เหนื่อยจัง
ฮะเจอดอกกระเจียวอีกแล้ว ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวงามๆดอกนี้งามขนาดเลยปะ นี่ หาดอกกระเจียวอีกแล้วครับผมสองดอกแล้วมื้อนี้สองดอกแล้ว เอาตะกร้ามาหน่อยดิ คือดอกกระเจียว
เห็ดดอกนี่สิ
โอเค ไปเรื่อยๆ ไหนไหนเห็ดอะไร
อย่าไปเฮ็ด
ไหน
เป็นหยัง
เห็ดเพิง
บอกกินได้บ่
ได้มีกี่ดอก
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวดีอู้คนมาจาก
เห็ดเพิงเห็ดเพิง
เฮ้ยเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
บอยป่าเป็นคนเห็น
เพิ่งเห็นนะ
เท่นอยู่ใส่เท่นยืนอยู่
เจ๊เบิ้ง มีอีกไว้
นี่เด้
นี่ที่เพิ่งเห็น
เอาดอก
เอาดอกหายปลาลำให้ดอกหาย
เอา หัวหายวะ
หัวเสียเลย
ป่าเรื่องปกติ
ผมนี่สับดอกกระเจียว สิบห้าเบิง สิบห้าเบิงนะครับต้นดอกกระเจียว สังเกตง่ายๆนะฮะ อันนี้คือ ต้นดอกกระเจียวนะครับ มันตอนนี้มันเป็นใบแห้งๆประมาณนี้เป็นใบยาวๆนี่นะครับ อันนี้คือต้นดอกกระเจียวส่วน ดอกมันมันก็สิโผล่ขึ้นมา ตามต้นนะฮะ แต่ต้นนี้ต้นนี้บ่มีนะครับมันก็ดิ มันสิโผล่ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเจอแล้ว นี่คือลักษณะของ ต้นดอกกระเจียวนะฮะอันที่เป็นใบ อันที่เป็นใบยาวๆแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับดอกมันก็ดิโผล่โผล่ขึ้นมาตาม ตามต้นนะฮะ นี่ประมาณนี้ครับ คือดอกกระเจียวก็เขาก็ซับเอาเลย จุ๊บ จุ๊บอ่า นี่ เรียบร้อยนะ สับแล้วเราก็ถมไว้คือเก่าให้มันขึ้นใหม่นะฮะ นี่นี่คือใบ มันจะเป็นใบยาวๆแห้งๆโอเคครับนี่ ดอกกระเจียว นี่ครับพออีกแล้วดอกหนึ่ง นี่ดอกนี้กำลัง ดอกนี้บานคักแล้วนี่ นาน เจอแล้วนี่ สองดอกสามดอก นี่ครับ นี่ครับต้นหนึ่ง สังเกตง่ายๆแต่ต้นนี้บ่ว่าท่านมี ก็นี่ครับต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็บ่ทันได้ขึ้นนะฮะ นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่ง โอ้ยต้นนี้ขึ้นต้นนี้ต้นนี้มีแล้วครับนี่ เห็นปะ ชุบ นี่สับ แบบนี้นะฮะ ดอกสีแดง โอเค นี่ครับพออีกแล้ว โอ้ได้หลายดอกแล้วครับนี่ สี่หาดอกนี่ดอกหนึ่งกำลังผุดขึ้นมาครับ แดงๆ เอ้ยติดหักไหม บ่ทันได้บานปานใดครับนี่ อ่า ไปต่อครับ ไปต่อ let's go โอ้ยหลายครับต้นมัน นี่ก็บ่ทันได้ออก อันนี้ก็บ่ทันได้ออก ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้อยู่โคกนะครับป่า บรรยากาศคน มานำกันหลายคนอยู่ครับ
ทับไปปลาลำ
เจอแล้วเหรอ เฮ้เจอดอกกระเจียวกับเขาปะ โอ้ดอกนี้บาน เป็นพุ่มเลย
ขุดเลย ไม่เป็น
เอาถือ กล้องไว้ ดอกกระเจียวบาน นี่โอ้ยสวยงามดอกใหญ่ด้วยต้น
เป็นตา
อือหือ
ดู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  อืมคักขนาด มีต้นหนึ่ง
เอา มันเหลืออีกอันหนึงไงไง
ไหน
กอหนึ่งอ่ะ เออนั่นอ่ะ
พอแล้วมาแล้วนี่อันหนึงเห็นแต่ดอก
เด้อีกก่อนนึงเห็นไหม
อันนี้มีแต่ดอกดอกนี่นี่มีแต่ดอก
อืม
ไปไหนแล้ววะ
ดอกคนใน ดอกเดียว
นี่
โอเค
คือกดหยุดไว้ ช่างเลย
เป็นเดียว
อืม
เป็นไรกัน
นี่หลายบ่
ก็เราเป็นตะกล้องหายด้วย
มันต้องอยู่ ลึกๆเข้าไปโอ้ย
ได้เป็นคนปะตอนไหน
ขึ้นฮอดหากวะฮอดหัว นี่มันนี่ขึ้นอีกที่นี่ เรา เราเอาเฉพาะดอกอันนี้เราฝังไว้เหมือนเดิมนะฮะให้มันขึ้นใหม่
อืม
รอบหน้าเราจะได้ กินอีก
<laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ่ะ นี่ชมผลงานโอเคนะครับมื้อนี้ แดด มันแดดออกเงยพอดี ได้ซุปหนึ่ง ได้ปลาหลายนะครับ นี่ผลงาน ดอกกระเจียวมื้อนี้มาสวยพดครับมาประมาณ เจ็ดโมงกว่ากับแปดโมงตอนนี้ เจ็บได้เก้าโมงกว่าสิบโมงแล้ว โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ